มีรายงานเข้ามานะครับว่าผู้ที่จะเลื่อนขึ้นมาเป็นสสนะครับอย่างน้อยหนึ่งคนในพรรคพลังประชารัฐก็คือคุณ <coughs> ยุทธนาโพธสุทนนะครับขึ้นมาเป็น คนแทนน่าเป็นลำดับที่แทนคุณณัฐพลก็คือ <coughs> เปลี่ยนเบอร์นะครับ
นี่เขาก็ไปหลายพรรคนะตระกูลนี้
เหรอฮะ
โพธสุทน
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็
ครับ
มีโอกาสถ้านับคุณบีถ้าคุณบีเป็นสส
บีก็เป็นฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะคุณบีเป็นอันดับ3 ใช่ไหมฮะ
เป็น ครับก็ต้องเลื่อนมา2 คนนะครับ
<coughs> ก็เป็นคุณต่อศักดิ์อัศวเหม
ครับ
นะครับและถ้าเกิดว่ามีใครหลุดอีกนะครับคุณชวนชูจันทร์ที่เป็นคนก่อตั้งพรรคนี้ถึงจะได้ขึ้นมาเป็น
ต้องอีกคนหนึ่งเหรอฮะ
เป็นคนที่โลกลืมมากเลยอ่ะเขาก่อตั้งพรรคพลัง
ฮะเอาชวนชูจันทร์ยังไม่ได้เหรอฮะ
ยังไม่ได้
ประชารัฐนะ
โอ้โห
คือคุณชวนชูจันทร์เป็นปฏิริษีลำดับที่23ของพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐเขามีตรรกะอะไรครับถึงเอาคนที่ก่อตั้งพรรคคือกะว่า <coughs> จะถึงท่านชวนพอดีใช่ไหม คือเอาไว้ลำดับล่างๆเนี่ยเอาไว้ดันคนอื่นไว้อย่างนั้นตั้งแต่แรก
อืม อืมอืม
ไม่ได้ละเลยเลย
อืม
นะครับใช้แล้วทิ้งนะครับพรรคนี้
อืม อืม ครับ
คือยังไงเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเหรอ
ตอนนี้ยังดีฮะเพราะเกือบจะเสร็จเพราะว่านี่ยังเหลืออีก2ใช่ไหมฮะโอ้แล้วตั้งกทมปีนี้เนี่ยใครไม่อยากหลุดก็ต้องทำงานเต็มที่ให้กับพรรคอีกแต่พรรคไม่ให้ผลประโยชน์อะไรตอนนี้นะฮะคือใช้ฟรีเป็น
เออ
probation ฮะ จัดได้อีกคือมีแต่ได้กับได้นะครับคือทุกอย่างทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับคนที่ทำรัฐประหารเองไม่โดนอะไรเลยเพราะออกกฎหมายล้างผิดตัวเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่คนซึ่งเป็นคนออกบัตรเชิญรัฐประหารโดนกันเละเทะวันนี้
อืม
แล้วก็ยังจะต้องมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆในประเทศนี้
แล้วเชื่อไหมอาจารย์พิษว่าคนที่โดนแบบนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกกระทำด้วยนะ
ใช่ไหมฮะ เขารู้สึก
อืม
เขารู้สึกว่าเขา
ว่ามันเป็นเกียร์เหรอฮะ
complete เขาได้ทำหน้าที่เขา
มาไทยที่เขาเรียกว่ามาไทยด้อมเหรอฮะ
เออ
ใช่เขารู้สึกว่า
ได้ระเบิดตัวเอง
เขาได้รับเกียรติที่ได้รับใช้
เออ
สุดยอดจริงนะฮะ
เออผม
แล้วนี่มันก็เป็นอีกเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกว่ามา as a whole package
ครับ
อืม
ฮะ
มันถ้ามาทำงานตรงนี้
ครับ
การติดคุกก็เป็นส่วนหนึ่งของเกียรติยศ
ฮะ
อืม ผมถามนิดนึงว่าอย่างนี้คุณอัญชลีไพรีรักษ์จะต้องยุติการจัดรายการหรือเปล่า มีการเคยเรียกร้อง
อันนี้ผมว่าขึ้นอยู่กับ
ไม่
ช่องเขาไหม
มันมีการเคยเรียกร้องไงว่าคุณสรยุทธ์ แค่ศาลชั้นต้นก็ควรหยุดการจัดรายการไง คุณเคยออกมาเรียกร้องเขาไง
แต่ว่า เขาเรียกว่าโลกนี้มันทุกอย่างมันปกครองโดยข้อยกเว้นไม่ใช่เหรอครับ
อืม
ไม่ยกเว้นนี่เขาก็โดนคดี
นะ เอาใช่แต่ว่าเขาช่องเขาอาจจะไม่ยุติก็ได้
อืม อืม
มันเป็นเรื่องของผู้บริหารช่องเขาเองไม่ใช่เหรอครับ
เออก็หมายว่างดแปลว่าทำได้ครับ <laughs> คุณ
ประมาณนี้แหละครับ
นะอืม
แต่แขกกำลังทึ่งกับกลไกเชิงวัฒนธรรมและอุดมการณ์ในสังคมไทย
ครับ
อืม
ว่า
ครับ
สิ่งเหล่านี้จะไม่ได้ทำให้สามัญชน
ครับ ครับ
รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นแค่หมาก
อื
เป็นแค่เครื่องมือของชนชั้นนำนึกออกปะแต่
ครับ
ครับ
โดนกระทำขนาดนี้ยังสามารถ
ครับ
รับมันไว้ในฐานะเกียรติศักดิ์เกียรติภูมิเป็นที่ภาคภูมิใจซะอีกด้วยนะและไม่มีวันที่จะละทิ้งความเรียก
ครับ
loyalty อันนี้
ครับ
ครับ
ต่อชนชั้นนำด้วย
แต่ว่า
ครับ
ทางผบ.ตร.ครับเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการทำหนังสือถึงคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทาง มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับ
คุณปารีณาไกรคุปที่มีการครอบครองที่ดิน
ครับ ครับ
ยึดครองที่ดินของรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงขอให้มีการส่งตัวขึ้นมาเพราะว่าคุณปารีณาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสส
ครับ ครับ
กระทำความผิดตามข้อกล่าวหา มีความเห็นสั่งฟ้องนะครับจึงมีความจำเป็นต้องเรียกตัวในฐานะผู้ต้องหาในคดีอาญาเพื่อส่งไปยังพนักงานอัยการพร้อมสำนวนการสอบสวนหนังสือระบุต่อด้วยนะครับว่าเหตุปัจจุบันที่อยู่ระหว่างสมัยประชุมสภาดังนั้นสำนักงานตำรวจ
ครับ ครับ
แห่งชาติจึงขออนุญาตออกหมายเรียกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายดังกล่าวมาให้พนักงานสอบสวนดำเนินการซึ่งสภาน่าจะปิดสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
<coughs> แล้วคุณ
อ่ะแปลว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้ก็ต้องแฟร์เวล
ปารีณาคนเหรอฮะ
ใช่ไหม
ไม่สิเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้ายังไม่ถึงที่สุดคุณปารีณาก็ยังไม่หลุดจากตำแหน่ง
แล้วเมื่อไหร่จะถึงที่สุดนะคดีคุณปารีณานี่คือ เมื่อไหร่จะถึงที่สุดสักที
นั่นน่ะสิ
จะถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปก่อนหรือเปล่าด้วยก็จะได้เป็นอีกจนกระทั่งเลื่อนไปอีกเรื่อยๆนะฮะ
ครับอืม
นะฮะเอาให้เต็มที่
อืม
ส่วนเรื่องโฮปเวลนะคะวันนี้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารกรณีที่
ครับ
<coughs> ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะเป็นผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ ครับ
213 กรณีโฮปเวลว่ามติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดเมื่อวันที่
ครับ
27 พฤศจิกายน ปี 2545 ซึ่งผู้ร้องเนี่ยอ้างว่าเป็นระเบียบตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองวิธีพิจารณาคดีปกครองปี
ฮะ ครับ
2542 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะคะขอให้เพิกถอนมติหรือการกระทำดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วมีคำสั่งรับไว้พิจารณาวินิจฉัยและศาลปกครองสูงสุดส่งเอกสารรายงานการประชุมตามมติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด นะคะต่อมาศาลปกครองสูงสุดส่งหนังสือชี้แจงและเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายหรือมีพยานหลักฐานที่เพียงพอก็เลยลงมตินะคะในวันพุธ 17 มีนาคม 2564 เวลา 9:30 น.ก็ต้องรอนะคะคดีดังกล่าวนี้มันสืบเนื่องจากกระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นคู่สัญญาฝ่ายรัฐในสัญญาสัมปทานโครงการโฮปเวลขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องพร้อมความเห็นในประเด็นดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่ามติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
เนื่องจากไม่ได้ส่งให้สภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบไม่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษามติดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่สามารถใช้บังคับได้ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินจึงเห็นพ้องจึงวินิจฉัยให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ข่าวนี้มันมีความสำคัญก็มันมีลุ้นว่า
ครับ อาจจะไม่ต้องจ่ายค่าโง่โฮปเวลครับ
ใช่
อ่ะรอดูว่าจะลงเอยกันแบบไหนนะครับแต่ว่า เมียนมาครับ
ค่ะ
เมียนมาจนถึงวันนี้ก็ยึดอำนาจกันไปแล้ว24วันด้วยกันนะครับแต่ปรากฏว่า ประเทศไทยครับ ประเทศไทยกลายเป็นที่ต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมา
ไม่แปลกใจ ไม่ส่งสารไปแสดงความยินดีก็เท่าไหร่แล้วแขกยังตกใจว่า
เพราะนี่ไง
ทำไมไม่มี congratulation letter จากพลเอกประยุทธ์ไปยังผู้ทำการรัฐประหารที่พม่า
เขา เรียกว่าอะไรนะ นี่เป็นเพลงสมัยเราวัยรุ่นเขาเรียก more than words เราไม่เขียนหรอกเพราะเราเนี่ยนะครับสมัยเด็กๆผมเคยอ่านนิยายของดำรงอารีกุลเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับมันคนเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย
การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ไม่ใช่แค่นั้นเขาบอกว่ามีอยู่หกคำมึงเพื่อนกูกูช่วยมึง
อืม
นะโลกของแมนแมนเขาคุยกันประมาณนี้คือไม่ต้องเสียเวลาเขียนจดหมายอะไรที่แบบมากมายแล้วฮะมาดีกว่าและเห็นไหมว่าจะทำอะไรให้กันเพื่อนกันเพื่อนบ้าน
อืม อืม
นะครับคือเห็นเข้าใจฮะยามบ้านเนี่ยเขายึดอำนาจได้ยามอีกบ้านอยากยึดอำนาจบ้างก็สลับไปมา ก็แบบนี้ฮะ พี่แขกถึงจะยิ้ม
ยิ้มเพราะว่าแขกแบบตกใจอะไรกันเหรอถ้าเขาไม่
เยี่ยม
ใช่
ต้อนรับแล้วเขา according to UN statement เราไม่อาจต้อน้รับ
โอ
นักการเมืองที่มีจากการรัฐประหารอันเนี้ย
อันนั้นที่ตกใจ โอ้ นี่ต้องถ่ายทอดสดเลยนะ
ต้องถ่ายทอดสดและแขกเนี่ยจะทำการฟ้อนผีมด3
ครับ
วัน 3 คืน
ครับ
อืม แต่ปรากฏว่านะครับพลเอกประยุทธ์ก็เปิดเผยถึงการหารือกับ
ค่ะ
วันนาหม่องละวินรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาบอกว่า อ๋อข้อที่คุยกันบางเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่เป็นทางการขอให้เข้าใจนะสื่อเนี่ยอย่าถามทุกเรื่องเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่ดำเนินการอยู่แล้ว ในฐานะมิตรประเทศก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกัน
ครับ ฮะ
เราเป็นกำลังใจในฐานะประเทศหนึ่งในอาเซียน
ฮะ
ที่ทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจส่งกำลังใจอาเซียนร่วมใจ
เดี๋ยว อาเซียนร่วมใจ
รักใจอาเซียนรวมใจรักรัฐประหารเหรอฮะ
นี่ยังดีนะครับว่าปีนี้ไม่ได้เป็นผู้นำอาเซียนด้วย ถ้าทำอย่างนี้แล้วยังจะได้เป็นถ้าเป็นผู้นำอาเซียนด้วยจะยิ่งหนัก เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ นะครับลูกป๋าพร้อมๆกันลูกป๋าหลานป๋านะฮะ
มากกว่าลูกป่าหลานป่าเนี่ยแขกคิดว่าไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะว่า
ครับ
ในสมองของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไม่ได้เห็นว่าการทำรัฐประหารมันเป็นเรื่องเลวร้ายไงนึกออกปะเขาไม่ได้เห็นว่าการทำรัฐประหารเป็นอาชญากรรมดังนั้นโซวาทก็
ครับ ครับ
เดี๋ยว
ต้อนรับไง
แล้วอาเซียนอื่นอย่างสิงคโปร์แล้วที่ประกาศ
ครับ
กับเมียนมาแบบนั้นเหรอฮะไม่แคร์เหรอฮะ
ครับ
ไม่แคร์เพราะว่า ฉันก็ควรจะได้รับการต้อนรับฉันก็ไม่ควรถูกประณามจากนานาชาติด้วยเหมือนกัน
เพราะฉันเคยทำมาก่อน
จะช่วยกันไงฮะช่วยกันจริงๆเขาเรียนรู้กันลึกกว่านั้นด้วย คำเขาก็หยิบยืมกัน นะฮะแบบตั้งแต่สมัยรสช.แล้วใช่ไหมครับรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติรัฐธรรมนูญก็ลอกกัน
คือทุกวันนี้ประยุทธ์เขายังไม่เคยรู้สึกแม้แต่วันเดียวว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง
ฮะ โอ้โหพี่แสบจริงฮะ
อืม
นึกออกว่าทุกวันนี้เขาก็ยังบอกกับตัวเองและเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าเขาเสียสละตัวเองมาช่วยประเทศชาติไม่มีเขาอะประเทศชาติ
ครับ ครับ ฮะ
อืม
ล่มจม
ครับ
คนไทยฆ่ากันนองเลือดไปแล
เออ้
ว ดังนั้นการรัฐประหารเนี่ยมันเป็นการรัฐประหารเพื่อสิ่งที่ดีกว่ามันเป็นการรัฐประหารเพื่อขจัดสิ่งเลวๆออกไป
อืม เออ
พม่าก็เหมือนกันก็มีความจำเป็นไม่ต่างอะไรจากเรา
เออ ไม่แต่
โลกนี้ไม่เข้าใจเรา
ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่านายกเนี่ยไปรับวัคซีนที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาที่ทำเนียบแป๊บหนึ่ง แค่กลับไปถึงเที่ยงแล้วก็เที่ยง 48 เนี่ยออกจากทำเนียบไปภารกิจว5 ภารกิจลับแล้วถึงค่อยไปประชุมกตร.ซึ่งถามว่าถ้าคุณคิดจะต้อนรับ
ครับ คืออะไรฮะว5
รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาแบบนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นภารกิจว5หรือภารกิจลับด้วยจำเป็นอะไรต้องเป็นภารกิจลับ
ครับ อันนี้เราไม่รู้ต้องถามเก๋ มันเขาใช้ได้บ่อยแค่ไหน
ผมไม่เคยทำงานแล้วมีภารกิจว5เลยไงช่วงที่ผมอยู่อ่ะ
<laughs>
คือพี่เก๋
แล้วที่สำคัญคือว่าถ้าเป็นระดับรัฐมนตรีต่างประเทศมา
ครับ
ก็ควรเป็นแค่รัฐมนตรีเจอกัน
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
มันเป็นระดับที่เท่ากันทำไมไทยจะต้อง นายกไทยถึงต้องขั้นว5ไปเจอรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาด้วย
ก็ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ก็คนหัวอกเดียวกันนะพี่เก๋แต่ว่าถ้าจะไม่วอห้าแล้วต้อนรับกระเริกอ่ะ <coughs> มันก็อารมณ์เดียวกับที่ไม่มี congratulation letter ไปถึงนั่นแหละ
นี่ต่อ
เข้าใจปะเข้าใจปะ
เดี๋ยว สิ่งที่ผมกังวลมากกว่านี้คืออะไรฮะผมรู้สึกว่าการที่ไปเนี่ยนะครับแล้วไปในลักษณะใครไปคุณประยุทธ์
ประยุทธ์ดอน
ไปหาใคร
รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา
ไปหาทำไมรัฐมนตรีต่างประเทศก็ให้รัฐมนตรีต่างประเทศระหว่างกันเขาคุยกันเนี่ย
ก็ใช่ก็ผมถึงบอกไงว่า
ก็พี่เก๋เพิ่งพูดไง
ว่า
มันเป็นเลเวลที่รัฐมนตรีต่างประเทศก็ต้องคุยกันแต่ว่า
อันเนี้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ไง
นะฮะ แปลว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าดอนปรมัตถ์วินัยเยือนพม่าเนี่ย นะครับถ้ามินอ่องไลน์ไม่มาหาเนี่ยอันนี้ถือว่าประเทศไทยเนี่ย
ด้อยกว่าใช่
ด้อย เลยนะ
อ๋อ พี่เอาเราด้อยมาตั้งนานแล้วค่ะเรา
ไม่ได้พี่แขกอย่าให้พูดไปถึงยุคปลายอยุธยาเลยผมมันเจ็บแค้น
ไม่ เราแม้แต่กับพม่าคณะรัฐประหารพม่าเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
เขายืนอยู่บนขาตัวเอง
หรือถ้าจะให้
<laughs> ดังนั้นเขาจึงเป็นที่สูงหกมากกว่า
อืม
พูดให้แสบกว่านี้คือถ้าเกิดดูแลรัฐมนตรีต่างประเทศเขาดีขนาดนี้รองรับเขาดีขนาดนี้ดูแลแรงงานเขาให้ดีกว่านี้ได้ไหมฮะ
อืม
นะฮะอันนี้พูดเสียงจากใจของประชาสังคมไทย
อ๋อ แรงงานมันแรงงานดูแลดีไม่ได้หรอกเพราะแรงงานมันออกมาประท้วงอยู่
ครับ
อืม
แรงงานมันก็เป็นศัตรูต่อการ
อืม
ครับ
รัฐประหาร
อืมก่อนที่จะจบกันไปนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของเราเป็นรัฐมนตรีขอโทษครับนอกจากเป็นนายกแล้วนะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ไหมก็เลยมีการ video conference แสดง ความดีใจความยินดีกับ คุณลอยออสตินนะครับพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหม ของสหรัฐอเมริกา
ไปอีก
ใช่
เราก็บอกอย่างนี้
ไปเองทุกอันโอ้โห
นี่อ่าน
hospitality
นี่ แขก
hospitality ดีเด่น
ย้ำว่านะคะย้ำว่าไทยยึดมั่นในกฎบัตรอาเซียนและวิถีประชาธิปไตย
ครับ
ย้ำว่าไทย
หลังจาก
หลังจากเพิ่งไปพบกับรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารแล้วก็
พบกับ ผู้นำรัฐประหารพม่า ยังยืนยันว่า
ไปยืนยันกับรัฐมนตรีกลาโหมว่าเราอ่ะยึดมั่นในกฎบัตรอาเซียนแล้วก็วิถีทางประชาธิปไตยเห็นไหมว่า
โอ้โห คือยึดแต่ละอย่าง
อีกคือแขกคิดว่าถ้าไม่ใช่ประยุทธ์เป็นคน
ครับ
ไม่มีหิริโอตัปปะก็คือเป็นคน
ครับ
illiterate
<laughs>
มีสองอย่างเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเป็นแบบไหน
เลือกเองแล้วกันนะครับ
เลือกเองละกัน
ครับ
ว่าคุณเป็นคน illiterate หรือเป็นคนไม่มีหิริโอตัปปะค่ะ
ครับ
ครับอ่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับใครอยู่บนเพจหลักของ Voice TV บน YouTube Voice TV นะครับ
ครับ
เรา3 คน
ช่วงมาแล้วครับช่วงมัน
ช่วงที่เราจะรีวิวสินค้ากัน
ครับ
เราจะมีกินจริงอร่อยจริง
ผมเนี่ยเตรียมผ้ากันเปื้อนมาเลย
นะครับของที่เราอยู่บน Voice e-Space นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวต้องมาดู
ค่ะ
<laughs> ครับ
กันนะเพราะว่าเราเลือกมาบางส่วนที่เขาว่าเด็ดจริงนะครับแต่ว่าใครไปดูบนทีวีเราลาไปก่อนนะครับ
แต่เราเลือกตามเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นselection by แขก by ธีรัตน์ by อะไรอย่างนี้ค่ะ
<coughs> ใช่ ใช่นะครับ